กาญจนบุรี กกต.กาญจนบุรีจัดอบรมให้ความรู้แก่ผู้สมัคร สส.ทั้ง ห้า เขตเลือกตั้งจำนวน สิบสี่ พรรค ผู้สมัครไปรับฟังด้วยตนเอง หรือผู้แทนไปรับฟังกว่า สองร้อย คน วันนี้ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ห้องประชุมโรงแรมริเวอร์แควร์ อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ทางสำนักงานการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรี ได้เชิญผู้สมัคร สส แบบบัญชีรายชื่อ รวมถึงผู้สมัครแบบเขตทั้ง ห้า เขตทั้ง สิบสี่ พรรคการเมือง ก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ โดยมีร้อยตำรวจเอกบัณฑิต ปิ่นสุวรรณ ผอ.สำนักงานการเลือกตั้งจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่จาก ปปช. คณะผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรี เข้าร่วมในการบรรยายให้ความรู้แก่ผู้สมัครและผู้แทนที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ เพื่อแนะนำการหาเสียงแบบสร้างสรรค์และการยื่นค่าใช้จ่ายต่างๆ และร้อยตำรวจเอกบัณฑิต ปิ่นสุวรรณ ผอ.กกต.จังหวัดกาญจนบุรี ได้กล่าวเปิดประชุม ว่าที่ต้องการมีการประชุมวันนี้ บางท่านอาจเข้าใจแล้ว บางท่านอาจยังไม่เข้าใจ ทางกกต.จึงต้องมีการจัดการประชุมชี้แจงให้ทราบไปในแนวทางเดียวกัน และเน้นย้ำกับผู้สมัคร รวมถึงตัวแทนของผู้สมัครทุกพรรค ตนเองอยากเห็นการแข่งขันทางการเมืองเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม ในยุคปัจจุบันนี้ไม่อยากเห็นความรุนแรงเกิดขึ้น ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการ หลังจากที่เลือกตั้งเสร็จสิ้น เราคือพี่น้องกันทุกพรรค ใครแพ้ใครชนะสามารถมาจับมือแสดงความยินดีให้แก่กัน เราคือพี่น้องกัน โอกาสนี้ร้อยตำรวจเอกบัณฑิต ปิ่นสุวรรณ ผอ.กกต.จังหวัดกาญจนบุรี ได้พูดถึงบัตรลงคะแนนในครั้งนี้ว่าจะมีจำนวน สาม ใบ บัตรสีชมพูเลือกแบบบัญชีรายชื่อ ส่วนบัตรเลือกตั้งสีเขียวเลือกแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง และบัตรสีเหลืองเป็นบัตรออกเสียงประชามติในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับผมวันนี้เป็นโครงการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์นะครับเราก็จะเชิญพรรคการเมืองนะครับผู้แทนจากพรรคการเมืองผู้สนับสนุนรวมทั้งประชาชนนะครับเข้ามาร่วมรับฟังนะครับในวันนี้นะครับของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่ส่งสมัครผู้สมัครเข้ารับเลือกตั้งทั้งห้าเขตนะครับก็ประมาณสองร้อยคนนะครับโดยวัตถุประสงค์ก็คือเราจะให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับทั้งหมดนะครับ เท่าที่เวลาจะมีนะครับและอีกหนึ่งก็เชิญทางหน่วยงานคือสำนักงานปปชนะครับมาพูดคุยเกี่ยวกับ การยื่นบัญชีทรัพย์สินตรวจสอบทรัพย์สินของผู้สมัคร นะครับของสสนะครับหากได้รับเลือกตั้งก็จะให้ความรู้ตรงนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็วัตถุประสงค์หลักก็คือเน้นในเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งนะครับใช้นโยบายของพรรคนะครับไม่ควรที่จะไปว่ากล่าวใส่ร้ายกันนะครับแล้วก็ เมื่อการเลือกตั้งเสร็จสิ้นเราก็คือพี่น้องกันในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับความเห็นแตกต่างได้แต่ไม่แตกแยกครับ
กาญจนบุรี
ครับ ทั้งห้าเขตนะครับเท่าที่ตรวจสอบตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณสิบสี่พรรคนะครับเท่าที่ทราบนะแต่ว่าตัวเลขที่ชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวผมตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแต่แต่ณวันนี้ที่มีรายงานไว้คือสิบสี่พรรคครับประมาณสิบสี่พรรค
ให้พูดถึงบัตรเลือกตั้งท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 ั้งสามใบอ่ะ
อ๋อครับ ครับในการเลือกตั้งครั้งนี้วันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับหน่วยแรกเลยคือหน่วยออกเสียงลงคะแนนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเมื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งเข้าไปนะครับแสดงตนเรียบร้อยจะได้บัตรสองใบนะครับสองสีนะครับก็คือสีเขียวกับสีชมพูนะครับในส่วนของบัตรสีเขียวนั้นจะเป็นการเลือกแบบบัญชีรายชื่อก็คือเลือกพรรคนะครับเลือกพรรค ส่วนแบบสีชมพูนะครับเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยว ใช่เปล่า <laughs> นิดนึง อ่าถูกต้องแล้ว <laughs> นะครับบัตรสีชมพูเลือกบัญชีรายชื่อนะครับส่วนบัตรสีเขียวเลือกแบบแบ่งเขตก็คือเลือกคนที่ท่านชอบนะครับบัตรสีชมพูเลือกพรรคที่ท่านรักนะครับอ่าบัตรสี เขียวเลือกพรรคที่ท่านรักบัตรสีชมพูเลือกคนที่ท่านชอบนะครับก็เสร็จสิ้นแล้วก็จะใส่หีบบัตรซึ่งแยกไว้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อลงคะแนนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็จะไปต่อยังหน่วยออกเสียงประชามติอันนี้ท่านจะได้รับบัตรสีเหลืองนะครับได้รับบัตรสีเหลือง ซึ่งบัตรสีเหลืองเนี่ยก็จะมีช่องกาว่าเห็นชอบไม่เห็นชอบแล้วก็ไม่ออกความเห็นนะครับในเรื่องของประชามตินั้นครั้งนี้จะถามแค่ว่าจะให้แก้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่นะครับจะให้แก้หรือไม่ให้แก้นะครับแค่นั้นเองเนื้อหายังไม่พูดถึงนะครับ ท่านก็แสดงความเห็นว่าอยากให้แก้ไหมแก้ไขไหมถ้าแก้ไขถ้ามติผ่านทางสภาก็จะไปเข้าที่ประชุมในรัฐสภาเพื่อจะร่าง ออกมาอีกครั้งหนึ่งแล้วถึงจะมาทำประชามติในเนื้อหาอีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งนี้เป็นแค่แก้หรือไม่แก้แค่นั้นครับ
สุดท้ายอยากจะฝากเชิญชวนประชาชนนะเพราะว่ากระชั้นมากนะฮะ
ครับ ก็ขอพี่น้องประชาชนนะครับเสียงทุกเสียงของท่านมีค่านะครับจะเห็นได้จากว่าการที่เราบริหารจัดการเลือกตั้งนั้นนะครับรวมทั้งออกเสียงประชามติเนี่ยกฎหมายรัฐธรรมนูญเน้นเลยว่าถ้าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องถามประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศเจ้าของอำนาจอธิปไตยก่อนนั้นเสียงของท่านมีค่าออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆในวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับ
ข่าวภูมิภาคนิวยี่สิบสี่กาญจนบุรีชุติกาญจน์ไหลวาริน
กันในคนเมืองกาญนี่แหละ นะครับการแข่งขันทางการเมืองแว้งกันในเรื่อง
รายงาน
ความรุนแรงอะไรหลังจาก